กว่า 15 ปีบนความเชื่อที่ว่า รากฐานที่ดีของคนในสังคมจะนำไปสู่ปลายทางที่ดี มูลนิธิตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้ขับเคลื่อนภารกิจที่มีเป้าหมายในการสร้างความสุขให้กับชีวิตของคนไทย เกิดภาคีจากทุกภาคส่วนเพื่อร่วมกันเปลี่ยนและสร้างนวัตกรรมสังคมเพื่อเป้าหมายในการยกระดับและพัฒนาคุณภาพชีวิต
ผู้สูงอายุไม่จำเป็นที่เกษียณ แล้วจะโรยลาแล้วจะทำอะไรไม่ได้ ผู้สูงอายุแต่ละคนมีคุณค่าในตัวเอง เราได้พิสูจน์มาจากการทำโครงการปล่อยแก่ ปลดปล่อยความเศร้า ปลดปล่อยความเหงา ปลดปล่อยความทุกข์ออกมาเป็นเสียงเพลง จากที่เป็นคนสูงอายุที่หงอยๆอยู่กับบ้าน กลับกลายมาเป็นผู้สูงอายุที่ สนุกสนาน อยากพบปะเพื่อนฝูง
กิจกรรมนี้ทำให้เขาได้มาเจอกัน ในด้านสังคมเนี้ย มันก็ทำให้เขาได้มี การพูดคุยแลกเปลี่ยนมีความสุขเกิดขึ้นนะครับ
ทำให้จิตใจเราเบิกบานไม่ต้องไป คิดอะไร
มีความสนุกไม่เครียดไม่อะไรกินอิ่มนอนหลับ
เหมือนกลับไปอะที่เคยมานะเหมือนนอนตาหลับ
เราไปเจอปัญหาของเด็กทั้งหมดของอำเภอเชียงของเนี่ยค่ะเราเจอว่าเด็กเนี่ยมีพัฒนาการล่าช้า เราพบว่าเด็กเนี่ยส่วนใหญ่จะติดโทรศัพท์เด็กดื้อเกเร แล้วก็เอาแต่ใจตัวเอง ความสำคัญของทักษะสมองส่วนหน้าเนี่ยค่ะมีความสำคัญมากกว่า EQ กับ IQ แล้วก็เราจะเห็นว่าทักษะสมองส่วนหน้าตรงนี้ค่ะจะเป็นทักษะที่ต้องฝึกแล้วก็ปฏิบัติ คุณครูเปลี่ยน ผู้ปกครองเปลี่ยน สุดท้ายก็คือเด็กเปลี่ยน
พัฒนาการต้องเรียนรู้ EF ต้องเรียนรู้
ช่วยได้หลายเรื่องเลยค่ะ ให้แม่รู้จักวิธีแก้ไขช่วงเวลาที่ลูกอารมณ์ฉุนเฉียวเนี่ยค่ะ เพราะเราสอนเขาตั้งแต่เด็กนี่เขาจะดีขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงโตเลยค่ะ รู้จักควบคุมอารมณ์ รู้จักไตร่ตรองมากขึ้นค่ะ
ถ้าเด็กแล้วรับการปลูกฝังตั้งแต่แรกๆเนี่ยอนาคตข้างหน้าเด็กของเรากลุ่มนี้เขาจะเป็นเด็กที่มีคุณภาพ เมื่อเจอปัญหาเขาก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาด้วยตัวของเขาเองได้
จากสภาพปัญหาจริง ซึ่งเวลาวิกฤตเราจะพบว่าเด็กเนี่ยมีปัญหาในหลาย ๆ ด้าน ทั้งสภาพสุขภาพกาย สุขภาพใจ เรื่องการศึกษาหรือแม้กระทั่งการคุ้มครองทางสังคมอะค่ะ มันทำให้เราได้เรียนรู้ว่าเวลาที่เราจัดการปัญหาเด็กเราต้องรวมกันทำกลไกศูนย์ช่วยเหลือเด็กในวิกฤตในนี้มันทำให้เกิดการบูรณาการได้อย่างแท้จริง เบื้องต้นเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยต้องมอนิเตอร์ว่ามีเด็กที่รับผลกระทบจำนวนเท่าไหร่ รายงานผลข้อมูลเป็น real time เพื่อเราจะได้เข้าถึงเด็กได้อย่างรวดเร็ว แจ้งเหตุแล้วก็ให้คำปรึกษาช่วยเหลือนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยเข้าถึงยาได้อย่างรวดเร็ว เข้าถึงการรักษา อาสาสมัครส่งยาค่ะ ส่งยาไปให้ถึงน้องๆนะคะ ที่เขาทำ Home Isolation ตรงนี้นอกจากส่งยาแล้วเป็นสิ่งที่ร่วมมือกับทางมูลนิธิตลาดหลักทรัพย์นะคะ ก็จะมีถุงการเรียนรู้ค่ะ คือเด็กนะคะ ช่วงเวลาที่เขาป่วยเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่จะต้องอยู่แบบที่บ้านอย่างเนิ่นนาน ออกไปไหนก็ไม่ได้นะคะ ยิ่งถ้าเราเห็นเด็กกลุ่มเปราะบางเนี่ยอย่างเช่นเด็กที่อยู่ในไซต์ก่อสร้าง เด็กที่อยู่ในชุมชน อยู่ในห้องแคบๆอะค่ะ ตรงนั้นมันเลยเหมือนเป็นแบบโลกทั้งใบของเขาเลยในถุงอันนั้นนะคะ มันได้ทั้งการเรียนรู้แล้วช่วยปลอบประโลมจิตใจ ตรงนี้มันเลยเป็นความหมายที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ที่เป็นความร่วมมือร่วมกัน
มูลนิธิตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมีเจตนารมณ์ที่ยังคงยึดมั่นในการร่วมกันเปลี่ยนเพื่อสร้างความสุข สร้างโอกาส เป็นเพื่อนในยามวิกฤต และสร้างพื้นที่ร่วมกันกับเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน
เรามีพลัง เรามีคน เรามีทรัพยากรมนุษย์ เรามีแหล่งข้อมูลความรู้แนวทาง แต่ถ้าเราขาดแรงสนับสนุนในแง่ ทุนทรัพย์ ถ้าไม่มีตรงนี้ ก็ไม่สามารถทำได้
เป็น partner สำคัญมากๆเลยนะคะทำให้เราได้เรียนรู้ว่าแบบในยามวิกฤตมันสังคมไทยน่ะไม่โดดเดี่ยวทำให้เราสามารถเข้าถึง เพื่อไปช่วยเหลือเด็กได้เร็วที่สุด
พอเราทำโครงการพัฒนาสมองส่วนหน้าที่ได้รับงบประมาณจากมูลนิธิตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ อย่างต่อเนื่อง จนทุกวันนี้เชียงของเนี่ยค่ะเราได้ขับเคลื่อนในเรื่องของการพัฒนาสมองส่วนหน้าเนี่ยเต็มรูปแบบทั้ง 7 ตำบลค่ะ